สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมนฤดีวงศ์นนท์ เป็นครูสอนภาษาจีนอยู่ที่โรงเรียนอุดรวิทยาค่ะ ค่ะ พอดีเพื่อนๆที่ทำงานได้แนะนำมาค่ะ ก็เลยมองหาคอนโดที่อยู่ใกล้ที่ทำงานค่ะ ค่ะ ช่วงแรกนะคะเป็นการเช่านะคะ ซึ่งเอ่อพออยู่ได้สัก สองสาม เดือนก็รู้สึกว่าที่นี่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ในการเอ่อใช้ชีวิตของเรา แล้วก็อยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้า อยู่ใกล้ที่ทำงานค่ะ ก็เลยเห็นห้องว่างอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยได้เลือกซื้อที่นี่ค่ะ ค่ะ เนื่องจากว่าเราก็เคยอยู่ที่นี่มาสักพักแล้วนะคะ สองสาม เดือนก็เลยตัดสินใจใช้เวลาไม่นานค่ะ แค่ สองสาม วันแล้วก็ปรึกษาเอ่อครอบครัวนะคะ แล้วก็แฟน แฟนก็ชอบที่นี่มากค่ะ เลยตัดสินใจรวดเร็วค่ะ ค่ะ โดยส่วนตัวนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบเดินทางโดยใช้ระยะเวลานานๆนะคะ จากที่คอนโดจนถึงที่ทำงานนะคะ ใช้เวลาเพียงแค่ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ รวมถึงเอ่ออยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้านะคะ ใกล้ร้านอาหาร แล้วก็ร้านเสริมสวยนะคะ ซึ่งรู้สึกว่าตอบโจทย์กับการใช้ชีวิตเป็นอย่างมากเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่ได้อยู่ที่นี่นะคะ รู้สึกมีความปลอดภัยมากเลยค่ะ เพราะว่ามีรปภนะคะ คอยดูแลนะคะเอ่อตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะยังมีสระว่ายน้ำ มีฟิตเนสนะคะ โดยที่เราสามารถอยู่ที่นี่โดยครบวงจร แล้วก็มีทุกอย่าง ซึ่งทำให้สะดวกมากๆเลยค่ะ ค่ะ สิ่งที่ประทับใจนะคะ ก็คือประทับใจเซลล์ค่ะ เพราะว่าเริ่มต้นเรามาเช่าที่นี่นะคะ เรารู้สึกชอบมากค่ะ ก็เลยไปอ่าปรึกษาเซลล์นะคะ ทางเซลล์นะคะก็ได้อ่าอธิบายรายละเอียดนะคะ แล้วก็พาเข้าไปดูห้องนะคะ ห้องตัวอย่างนะคะ แล้วก็ประสานงานให้ทุกอย่างเลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือประทับใจนิติบุคคลค่ะ นิติบุคคลนะคะ เวลามีปัญหาอะไรก็ตอบอ่าแชทได้เร็วมากค่ะ รวดเร็วทันใจ แล้วก็เวลาที่ห้องนะคะ มีปัญหาอะไร เขาก็จะประสานงานนะคะ ให้ช่างเข้ามาดูค่ะ ซึ่งรู้สึกประทับใจมากๆค่ะ คอนโดนะคะก็เป็นอสังหาริมทรัพย์นะคะ ซึ่งเราสามารถซื้ออยู่ด้วยตนเอง หรือจะปล่อยเช่าก็ได้นะคะ เป็นการเก็งกำไรค่ะ หรือว่าถ้าเรามีลูกหลานนะคะ ก็สามารถเป็นมรดกให้กับลูกๆหลานๆได้ค่ะ